Please. Please. <diss im ilar> สวัสดีอย่างเป็นทางการนะคะก็วันนี้นะคะเป็นกิจรกรรมสำหรับผู้ปกครองนะคะอ,อีกทีหนึ่งนะคะก่อนที่เราจะไปประเทศความพิการต่อไปนะคะตอนนี้เนาะเรายัางอยู่ในเรื่องของประเภทความพิการทางการศึกษาเนาะที่คุณครูต้อมนำมาให้ผู้ปกครองแล้วก็คุณครูของเรารู้จักใช่ไหมคะค่ะ เราลองมาทวนกันสิเรารู้จักกันมากี่ประเภทแล้วผู้ปกครองแม่น้องเอ4หรือ5หรือ6มีทางการได้ยินได้ยินหนึ่งพัฒนาการทางการได้ยินหรือสือความหมายทางการเห็นสองก็คือการเห็นใช่ไหมที่เราเรียนไปแล้วก็คือหนึ่งบททางการได้ยินสองทางด้านการเห็น การทางการเคลื่อนไหวและและทางร่างกายอ่าดูร่างกายสามตีพิการทางจิตใจหรือพฤติกรรมหรือ L D ปะเราเรียนหรือ,อยังเราเราได้ดูกันไปหรือ,อยังเราได้รู้จักกันไปหรือ,อยังกลุ่มนั้นนะพฤติกรรมเรารู้จักกันไปหรือ,อยังเมืมม่อเมื่อเมื่อสี่สี่แล้วสิบสี ปัญญาหรือเปล่าสติปัญญาหรือเปล่าบกพ้่องทางสติปัญญาใช่ไหมใช่อันนึงบกพ้่องทางการเรียนรู้ใช่ไหมคะที่เรารู้จักกันไปแล้วเนาะการเห็นก็คือเด็กที่มีปัญหาทางตาใช่ไหมคะการเห็นเนาะแล้วก็ได้ยินมีปัญหาทางไหนคะทางหูจมูกใช่ไหมทางหูอ๋อทางหูนะคะทางหูบกพ้่องทางสติปัญญา ก็มีความบกพร่องในเรื่องของการทํางานของสมองใช่ไหมคะที่ช้ากว่าไว้เนาะพัฒนาการเขาไปช้ากว่าไว้เนาะอ่าบกพร่องทางร่างกายหรือการเคลื่อนไหวเนาะเราก็เรียนรู้กันไปแล้วก็จะเป็นน้องเอกก็จะเข้าข่ายกลุ่มน,นี้เนาะน้องพึกด้วยใช่ไหมคะไม่แน่ใจว่าผู้ปกครองได้ตามดูคลิปหรือเปล่าเราก็จะมีคลิปแผนไว้ให้เนาะล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเราเรียนรู้ เด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ใช่ไหมกลุ่มบกพร่องทางการเรียนรู้เขาเรียนที่ไหนเขาเหมาะสมกับเรียนที่ไหนมากที่สุดทีบาไอ้ศูนย์มาศูนย์ดีไหมได้ไปได้ไป,ไ,ปได้ไปได้กลับโรงเรียนปกติที่ไหนดีกว่าการถ้ามาที่ศูนย์กลับไปโรงเรียนปกติไปที่ไหนดีกว่ากัน ปกติเอ,อ่อเด็กเรียนรู้เนาะไปโรงเรียนปกติดีกว่าแต่แค่ปรับรูปแบบใช่ไหมคะการสอนให้เหมาะกับเขานะเนาะเผื่อมีลูกมีหลานเนาะผู้ปกครองจะได้เลือกช่องทางในการช่วยเหลือเด็กกลุ่มเหล่านี้นะคะได้อย่างเหมาะสมเนาะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมารู้จักอีกหนึ่งประเภทความพิการทางการศึกษานะคะเดี๋ยวเราจะมาดูการ์ตูนด้วยกันก่อนนะคะแล้วดูว่าเด็กคนเนี้ย จะเข้าข่ายเด็กที่มีความบกพร่องประเภทใดนะคะน่ะเด็กชายโนอาะนะคะเดี๋ยวเราไปดูการ์ตูนกันเลยนะคะผู้ปกครอง <Okay. S 1> ได้ยินเสียงเห็นภาพใช่ไหมคะ <Okay. S 1> ได้ยินเสียงเห็นภาพนะคะโ okay. อเค ในวันที่อากาศสดใสพระอาทิตย์ส่องแสงจ้าอย่างไร้ร่างของเด็กชายโลวานอนอยู่บนเตียงนิสัยแล้วนะไปโรงเรียนได้แล้วจ้าโอไม่นะมาโรงเรียนสายอีกแล้วโรงเรียนจะเข้าแล้วจะเข้าโรงเรียนทันไหมเนี่ยเราวิ่งวิ่งว <Oh, bon ิ่งวิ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 ว bueno ิ โอ้ยเหนอชมัดเลยวิ่งวิ่งวิ่งวิอา้าวว่าไงบินนี่เบลลี่สวัสดีเพื่อนๆฉันไปก่อนนะฮฮขอโทษกับคุณครูขอโทษที่มาไม่สายวันนี้ผมมาแล้วนะผมมาแล้วครับเอาละจ้ะโนอาครูว่าเราพูดให้รู้เรื่องก่อนถ้ามาครบแล้วก็มาเริ่มเรียนกันเถอะ 2000 years later เรียนเลิกแล้วบ้านบ้านดีกว่าบ้านบ้านกันเพื่อนบ้านบ้านกันเอาล่ะบายบายนะเบนนี่ สวัสดีสวัสดีเจอกันนะเจอกันบายบายเฮ้บิลลี่ในวันนี้ตอนนี้นายอยากจะขึ้นไปเล่นกับฉันที่ข้างบนบ้านฉันไหมไปไหมไปไหมได้เลยพวกไปกันเถอะเอาละ่ะโนอานายอยากจะเล่นอะไรละ่ะ ฉันรู้ไม่เหมือนกันนะเอออ่าเข้าใจเข้าใจอะไรนะนายพูดว่าอะไรนะเข้าใจเข้าใจเกมเล่นการเกมเล่นกัน,น,กนโอเคไหมเอาละเพื่อนฉันฟังนายไม่รู้เรื่องเลยวันนี้ฉันกลับบ้านก่อนแล้วกันนะนี่ลูกเป็นอะไรเนี่ยโนอาร้อ,องไห้ทำไม พงไม่ฟังผมไม่ฟังผมเอาล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อจะพาโนอาไปหาหมอแล้วกันนะไปถึงโรงพยาบาลแล้วเราเรีบเข้าไปหาคุณหมอกันเถอะพ่อเพิ่งนัดไว้เดี๋ยวจะไปสายกันไะสวัสดีครับคุณหมอมิเกลผมโรเจอร์และนี่ลูกชายผมโนอา สวัสดีค่ะสวัสดีจ่าโนอาเดี๋ยวเราเข้าไปตรวจกันดีกว่านะค่ะเดี๋ยวคุณพ่อช่วยเล่าอาการเบื้องต้นให้ฟังหน่อยนะคะได้ครับหมอเมื่อก่อนเนี่ยผมก็คิดว่าลูกปกติรต่ว่าลูกยังเล็กแต่ตอนนี้เขาเริ่มพูดไม่รู้เรื่องมากขึ้นทั้งที่เขาโตแล้ว เขาสื่อสารไม่เข้าใจบางครั้งผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าลูกพูดอะไรมาโอเคค่ะหมอพอเข้าใจแล้วเดี๋ยวหมอขอวินิจฉัยผลสักครู่นะ5 minutes later พอ่พอหาพ่อหาหมอนั่นไปจังเลยมาแล้วมาแล้วคุณหมอมาแล้วมาแล้วจันโนอาผลตรวจออกมาแล้วนะคะน้องมีความบกพร่องทางการพูดและภาษา แต่คุณพ่อไม่ต้องกังวลไปถ้าน้องได้รับการดูแลรักษาอย่างถูกวิธีพร้อมทั้งการบำบัดจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญน,น้องก็จะมีโอกาสหายกลับมาพูดรู้เรื่องตามวัยของเด็กปกติค่ะพ่อคะพ่อคะผมจะหายเหมือนที่หมอบ,บอกใช่ไหมหายหายหายใช่ไหมแน่นอนโนอาลูกต้องหายเป็นปกติแน่ๆ เชื่อพ่อนะกลับบ้านเรากันดีกว่าไงไงหวัดดีบิลลี่เบนนี่เมื่อวานเมื่อวานเมื่อวานฉันไปนะฉันไปหาคุณหมอคุณหมอบอกว่าฉันจะหายหายหายเพื่อนเพื่อรอฉันนะฉันจะหายหายแน่นอนคุณพ่อบอกเหมือนกันเย่เยย ชออีกัมชออะมั่วอโอเคเด็กชายโนอาใช่ไหมคะเด็กชายโนอาเด็กชายโนอาปกติไหมคะผู้ปกครองปกติไหมเด็กชายโนอาปกติไม่ไม่ปกติไม่ปกติมีความบกพร่องทางไหนทางการสื่อสาราค่ะครู ทางการสื่อสารรู้ได้ยังไงคุณหมอบอกพ่อพูดประโยคซ้ําๆอะค่ะอ๋อเก่ง okay, มากใช่ค่ะกลุ่มเด็กที่เราจะมาเรียนรู้ในวันนี้ก็คือเด็กที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษานะคะเนาะอันเนี้ยจะเป็นกลุ่มหนึ่งที่จัดอยู่ในเด็กที่มีความต้องการจําเป็นพิเศษนะคะเนาะ ที่ศูนย์สามารถให้การดูแลและก็ช่วยเหลือได้นะคะในกลุ่มนี้เขาก็จะแบ่งย่อยอีกเป็นสองกลุ่มก็คืออันนึงก็คือการพูดนะคะกลุ่มแรกนะคะอีกกลุ่มนึงก็คือกลุ่มภาษานะคะมีความบกพร่องทางด้านภาษาก็คือการใช้คำศัพท์ที่สื่อสารออกมามันไม่เหมาะสมกับวัยของเขานะคะผู้ปกครองเก่งมากเลยอ่าเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะในส่วนฟอง เด็กที่มีความบกพร่องทางด้านการพูดใช่ไหมคะก็คือเขาจะพูดแตกต่างจากเราพูดไม่ชัดพูดติดอ่างพูดเสียงไม่เป็นไปในทางที่ไม่ควรจะเป็นเนี้ยค่ะเราจะถือว่าเด็กกลุ่มเนี้เนาะมีความบกพร่องทางด้านการพูดเนี้ยค่ะอย่างเด็กอเนาะมันจะมีพฤติกรรมอันหนึ่งนะคะที่เข้าข่ายว่ามีปัญหาทางด้านการพูดเนาะเขาก็จะพูดหิวข้าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ในโทนคนปกติเนาะเราจะไม่พูดแบบนั้นใช่ไหมคะหิวข้าวเราก็หิวข้าวอะไรอย่างเงี้ยปล่อยตอลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออันเนี้ยการคุมโทนของเขาเนี้ยในกลุ่มนี้เขาจะทําไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะในเรื่องของการพูดนะคะในส่วนของกลุ่มที่ภาษาใช่ไหมคะก็จะใช้คําศัพท์ง่ายๆเลยก็คือใช้คําศัพท์ไม่เหมาะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเมื่อกี้โนอามีการใช้คําศัพท์ไม่เหมาะสมมีไหมคะ มีไหมตอนโนอาพูดมีคำศัพท์ไหนที่ไม่เหมาะสมไหมไม่มีเกมเล่นกันเถอะมีไหมโนอาได้พูดไหมบ้านบ้านเลิกเรียนแล้วบ้านบ้านกันเถอะใช่ไหมคะถ้าเป็นในวัยที่อยู่ในโรงเรียนเนาะ ควรจะเป็นกลับบ้านใช่ไหมคะกลับบ้านเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่โนโอายังมีการใช้คำศัพท์ที่สลับตำแหน่งกันไปมาเนาะสำหรับเด็กกลุ่มนี้บางทีอะเรามองแค่ในเรื่องการใช้ชีวิตของเขาเขาอาจจะไม่มีปัญหาถ้าเราไม่ได้สื่อสารด้วยการพูดเงี้ยค่ะถ้าไม่มีการเปล่งเสียงไม่มีการออกเสียงไม่มีการใช้คำศัพท์ร่วมกันเราก็จะมองไม่ออกเลยว่าเด็กคนนี้เข้าข่ายที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาเนาะ เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้จะรู้ได้ยังไงก็ต้องพูดกับเขานั่นแหละค่ะสื่อสารกับเขาให้มากๆบางทีคุยแค่คำสองคำเราก็ยังไม่รู้เลยว่าเขามีความบกพร่องทางด้านภาษาอย่างโนอาห์่ะจะถ้าเราเป็นคนในครอบครัวเป็นคนใกล้ชิดเป็นคนสนิทกันใช่ไหมคะบางทีเราเข้าใจโดยอัตโนมัติว่าท่าทางตรงเนี้ยเขาสื่อสารเพื่อบอกอะไรแต่ถ้าวันหนึ่งโนอาห์ต้องไปอยู่ในสังคมที่ไม่ได้เกิดการเรียนรู้ว่า เขาชี้ไปตรงเนี้ยคือเขาต้องการอันนั้นเนี้ยค่ะคนอื่นก็จะไม่เข้าใจอย่างเงี้ยเราก็จะต้องมาฝึกในเรื่องของพูดเพื่อบอกความต้องการให้ถูกต้องเนาะแล้วก็ฝึกพูดให้ชัดเนี้ยค่ะเนาะมันก็จะทําให้เด็กกลุ่มเนี้ปรับตัวได้ดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาดูตัวอย่างนะคะบุคคลนะคะที่อยู่ในกลุ่มนี้นะคะกลุ่มอาการหนึ่งที่เข้าข่ายนี้อย่างชาัดเจนก็คือเด็ก ปากแหวงเพดานโวใช่ไหมคะกลุ่มนี้เนาะก็จะจัดอยู่ในกลุ่มนี้เดี๋ยวเราไปฟังเขาคุยกันสักแป๊บหนึ่งเนาะแล้วเดี๋ยวเราจะมาสรุปร่วมกันนะคะเขาเลยเรียกเราว่าพาทอเฮ้ยพาทอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยอย่างเราแบบว่าเมื่อเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันเอ่ออย่างนี้แหละมันจะแตกแตกตายอย่างเงี้ยอิเป็ดเป็ดแบบ ด,ด่าๆอะไรอย่างเงี้ยกลับมาร้องไห้ที่บ้านนะตอนแรกๆ่็เฮ้ยทำไมเราต้องมกเอแบบนี้ทําไมเราทําไมเราไม่เหมือนคนอื่นทําไมเราไม่เหมือนคนอื่นสวัสดีค่ะวันนี้พบกับออสตอรี่เหมือนเดิมเช่นเคยนะคะคราวที่แล้วนะมีคนทักเข้ามาถามเยอะมากเลย เียงอ้อมเป็นอะไรทำไมฟังแล้วดูแปลกๆปกทำไมไม่เหมือนคนอื่นเขาหรือว่าอ้อมเป็นกับประเภทของไหมหรือว่าเวลาะไรป่วยหรือเปล่าไปผ่าตัดมาหรอหนู่นนี่นั่นโอเคเดี๋ยววันนี้เล่าให้ฟังหลายคนอาจจะรู้จักอ้อมอยู่แล้วนะแล้วก็หลายคนอาจจะเคยเห็นคนที่เป็นเหมือนอ้อมว,ว่าเป็นอะไรนะ แบบนี้นะเขาเรียกว่าปากแหวนพรดดานงคูค่ะก็แต่เราคือทำศิลปกรรมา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 ในระดับหนึ่งแล้วอย่างนี้นะคะเดี๋ยวนี้เขาก็มีการรักษากันเยอะแยะนะคะก็จะมีทั้งเอกชนบ้างมีทั้งโครงการนู่นนี่นั่นนะคะสำหรับอ้อมนี่ส่วนหนึ่งทำที่ส่วนตะวันฉายค่ะ นะอบางคนอาจจะไม่รู้จักเนะเาะอ่หนุนตะวันชายนะคะเ,เป็นองค์การปกครองประเทศสมเด็จประเทศนะคะอยู่ที่มหาวิทยาลัยขอนแกน่นโรงพยาบาลศิริราชเด่นไมเด่นเยอะแยะมากมายอ่ะผ่านมามีดราม่าเยอะมากไหนไหๆๆแล้วขอเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันเนะเาะตอนเด็กอะ่ะ ตอนเด็กอะมัโ<ร><ก>นโถงไปโรงเรียนไปโรงเรียนนี่แบบเพื่อนที่โรงเรียนเ่ะเด็กตานที่เป็นเด็กไนงะเขาก็ไม่ได้รู้อะไรเนาะก็ก็แล้วกอ่อะเพื่อนก็จะชอบล้อนะที่เป็ดอะไรอย่างเงี้ยเป็ดแบบรับดาบอะไรอย่างเงี้ยคือตอนนั้นหน้าเราปากเรามาันก็ยเนยืนออกมาเหมือนเป็ดอ่ะแล้วเวลาเราพูดอะ ก็จะเป็นเหมือนเป็ดเหมือนกันวันนี้ก็ยังเป็นเหมือนเป็ดอยู่แต่ก็ก็ถหามันน้อยใจมันมันก็มีแหละมันก็แบบเฮ้ยก็เหมือนเป็ดหรอแต่แต่คือมันมันบ่อยครั้งนะเราก็เริ่มเชียร์แล้วเพื่อนเราก็จะมาปกป้องเราอาเฟ้ผู้หญิงเนี่ยก็จะมาปกป้องแอบว่า อี S <S <conclusions> oh, hey, aja, ่หลายเนาะแล้วบางทีเอ้ามึงมาบอก้มุดไว้ใหยังอะอะไรอย่างเงี้ยมึงลอยเด็กประมาณว่าอ่ะอย่างอย่างคนนั้นผู้ชายเนาะเด็กผู้ชายมันล้อเรามันล้อแบบเฮ้ยว่าเราอย่างนั้นอย่างนี้ก็จะจะแบบบี้จมูกแบกบ่อยจมูกก็จะบี้ไงอ่าปากแล้วก็จะจะแบบคือมันผิดรูปอ่ะอืมแล้วเพื่อนเราก็จะแบบ วันนี้ก็ยังคิดถึงอยู่นะอแต่ก็โตแล้วก็แยกย้ายกันไปก็ไม่รู้ว่าอเอป็นยังไงบ้างนะหดี๋ยวแกอ,อ่อถามว่าคิดถึงไหมก็ยังคิดถึงทุกวันแต่แค่ว่าไม่ได้มีโอกาสได้เจอกันเพ่อะไอ,อ้เนียนะนึกออกไหมบรรยากาศตอเนี้ก็ไอเหนียฉะนั้นเขาเรียกว่าทอทอนั่นแหละเขาเรียกทออืแล้ว ประมาณว่าเสียงเรามันมันแตกเนี่เยเรามัน,ม,นมันไม่ไม่ปกติอืมเขาเลยเรียกเราว่าขาดโทเฮ้ยพาดทอมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเสียยเราแบบว่ามันออเราพูดอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบมันจะ,แบบนจะอย่างนี้แหละมันจะแตกแตกแตกไป ในดวนฉายานี้อ่โอเคค่ะเป็นยังไงคะคนในคลิปเขาพูดโอเคไหมรู้เรื่องไหมคะรู้เรื่องไหมก็พอรู้เรื่องเนาะเขาเป็นอะไรนะคะเขาบอกเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะปากปากแหวงเพดานโวปากแหวงเพดานโบรู้จักผู้ปกครองรู้จักปากแหวงเพดานโบไหมคะรู้จักไหม มันเป็นยังไง<ช>ปากแหวงเพดานโบปากแหวงเพดานโวก็คือเพดานทะลุเข้าไปกับเหมือใช่ไหมคะก็จะทําให้ในเรื่องของการสื่อสารการพูดการควบคุมลิ้นเนาะมีปัญหาแต่อ่าคนนี้เนาะเขาได้รับการผ่าตัดมาแล้วใช่ไหมคะเขาได้เข้าร่วมมูนลนิธิของประเทพเนาะก็เธอทําให้เขาผ่าตัดก็กลายเป็นสวยงามนะถ้ายังไม่ได้ผ่าตัดเด็กปากก็จะชี้ขึ้นไปใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็จะชี้ขึ้นไปสองอันข้างบนนี้เนาะก็จะทําให้พูดไม่ชัดอย่างคนนี้แก้ไขมาแล้วเขาก็พยายามปรับตัวมาใช่ไหมคะเขาก็สามารถที่จะสื่อสารได้แต่ในบางคําพูดที่เขาพูดเร็วๆเราก็ยังฟังไม่ค่อยออกก็มีอ่าใช่ไหมคะเนี่ยกลุ่มเนี้ยถามว่าอย่างกลุ่มอื่นๆที่เราดูมากันแล้วตาบอดสามารถประสบความสําเร็จในชีวิตได้ไหม ได้ใช่ไหมคะอ่ารับราชาการเลยเนาะที่เราดูมากันครั้งก่อน,อนเด็กหูก็รับราชาการได้ใช่ไหมคะเด็กสติปัญญาก็มีอาชีพที่เขาสามารถทําได้ใช่ไหมคะแล้วอยู่ใช้ชีวิตอยู่ในสังคมจริงๆเด็ก l อดีเด็กร่างกายก็ใช้ชีวิตได้เรามาดูกลุ่มนี้เนี่ยกลุ่มนี้คิดว่าเขาสามารถทํางานได้ไหมได้ได้จริงๆนะกลุ่มนี้ไม่มีอะไรเลยป กระบวนการรู้การคิดเขาทําได้หมดเขามีแค่ปัญหาเรื่องการพูดเนาะแล้วหลักๆเขาต้องการแค่ความเข้าใจแล้วก็การยอมรับจากสังคมใช่ไหมคะบางทีเขาพูดไม่ชัดพูดเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยพูดไม่ชัดเราก็ไปหัวล้อใส่เขาเนี่ยน่าสงสารไหมคะน่าสงสารเนาะเพราะฉะนั้นอาชีพสําหรับคนกลุ่มนี้อาชีพที่ไม่ควรทําอย่างยิ่งเลยก็คือ การพูดเ,เนาะเออใช่ทุกอาชีพทําได้หมดเลยแต่อาชีพไหนที่ต้องใช้การสื่อสารด้วยการพูดเป็นหลักกลุ่มเนี้ยถ้าเลี่ยงได้ควรเลี่ยงใช่ไหมคะถ้าไปในช่องทางที่เหมาะสมเนาะเขาก็จะไปได้ใช่ไหมคะเนี่ยตอนนี้เรามาถึงความพิการประเทศที่หกใช่ไหมคะที่คุณครูต้อมเอาทุกประเทศความพิการมาให้ผู้ปกครองรู้จักก็เพื่อที่จะให้เห็นว่าเด็กของเราเนาะ ถึงแม้ว่าจะมีข้อจํากัดอะไรก็ตามแต่ถ้าเราดันไปถูกทางเนาะบุตรหลานของเราก็จะไปได้ตัวอย่างก็มีให้เห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็จะให้ผู้ปกครองได้รู้จักแล้วก็สามารถที่จะให้คําแนะนําคนใกล้ตัวได้ด้วยนะคะเนาะสำหรับวันนี้ก็ฝากในเรื่องของบุคคลที่มีความบกพร่องทางการพูดและภาษาไว้อีกหนึ่งประเภทนะคะ สำหรับในส่วนที่ผ่านมาหกประเทศมีผู้ปกครองคุณครูท่านใดมีข้อสักถามหรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเกี่ยวกับบคุคคลเหล่านี้ไหมคะไม่มีอ่าไม่มีเข้าใจเนาะพอเข้าใจพอจําได้เนาะพอรู้จกักเนาะถ้ามีคนมาถามว่าลูกช้นพูดไม่ชัดควรจะไปฝึกที่ไหนดีฝึกยังไงดีเนาะผู้ปกครองก็น่าจะชี้ช่องทางไปได้อย่างน้อยไม่รู้ไปที่ไหนก็มาที่ไหนก่อนคะ เออมาที่ศูนย์ก่อนศูนย์จะส่งต่อไปที่ไหนก็เรื่องของศูนย์อีกทีหนึ่งเนาะอาจจะส่งไปให้นักฝึกพูดในโรงพยาบาลใช่ไหมคะเนาะเขาจะได้ไปช่องทางที่เหมาะสมถ้าผู้ปกรครองรู้จักรู้จักว่าเออเขาเข้าข่ายเด็กพิเศษและส่งมาที่ศูนย์ก็เป็นการช่วยเหลือได้ในระดับหนึ่งแล้วเนาะไม่ใช่แค่ครูเท่านั้นที่จะช่วยได้เนี่ยผู้ปกรครองก็สามารถช่วยคนอื่นๆได้ด้วยนะคะเนาะถ้าวันนี้ผู้ปกรครองไม่มีอะไรนะคะ คุูต้อมนะคะก็จะขอจบในส่วนนี้ไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมารู้จักอีกหนึ่งประเภทความพิการกันว่ามีลักษณะอะไรยังไงแล้วเขาจะประสบความสาเร็จในชีวิตได้ไหมนะคะเนาะถ้าวันนี้ไม่มีอะไรแล้วนะคะคุูต้อมนะคะขออนุญ,ญาตลาไปก่อนแล้วนะคะก็สวัสดีค่ะ